สวัสดีสาวกสายหมีทุกคนนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับพี่เติ้ลนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำอะไรใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นตัดผมอกหักเนี่ย
เดี๋ยวคนที่เท่าไหร่
<laughs> เป็นการอกหักที่ปลอมปลอม
คนที่เท่าไหร่
พี่เติ้ลเนี่ยรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อ๋ออกหักต้องตัดผม
อือหือ
คนที่พี่พามานอนน่ะนะ <laughs> เจ๊
<laughs>
ครับ
อ่ะอกหักใช่ไหมเดี๋ยวตัดฮะเอาตรงอะไร
ตรงตามใจช่างเลย
ตามใจช่างลองหนวดกัน โอเคไปนะ หงอกแล้วเนี่ย
อุ้ย
อกหัก
อันนี้ก็บายช่างต้นนะฮะ
นี่หนวดหรือแข็งยัง อกหัก หัวไว้ไหม
เอาไว้เอาไว้
หรือเอาไว้แยงอยู่
เอา
แหม เอาดีหรือเอาไม่ดี
เอาดีอันดี
เอาดี
ยืนยันตำแหน่ง พร้อมแล้วยิงเลย
โอ้ยไอ้ต้นไอ้
อะไร
ขนลุกเลย
อะไรเป็นไร
มันหนีบเนี่ย ขนลุกเลย
ปวดขี้เปล่า
เหี้ยขนจนแข็งขนนักแข้งนี่
อกหักเอากี่วันอกหักอะ
มึงถามเยอะจังวะมึงถามเยอะจังวะ
ถามเยอะจังวะ
มึงจะเสร็จไหมเนี่ย
เนี่ยมันร้องหวีไง
โถชีวิต ที่แสนหนีบผมกู
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นขอโทษขอโทษเอาใหม่
มึงไม่มีหวีเลยเหรอ
เฮ้ยมันต้องลองดิวะ เกือบแล้วมึง
ไอ้เหี้ย
โอ้ นี่กูเศร้าอยู่นะกูอกหักนะ
เราคิดว่าจะมีใหม่ปะเนี่ย
ขอพักใจก่อนครับ
พักใจก่อนโอ้แบตเตอรี่พังว่ะยังก็เอาดีๆเลยหล่อๆเลยเนี่ยเป๋ข้างปะหรือลากใส่
โอ้โหมันจะไปรักใส่ได้ไงวะเนี่ย
ผมมันก็ดูเป็นทรงนะต้นเนาะ
ถ้าเกิดใครไม่นึกถึงลากใส่ไม่ออกก็อินเสิร์ตขึ้นมานะครับ
อือฮึ
เหมือนอันเนี้ยแหยมเหรอ
ตอนนี้ก็คือเราจะทำการ VS แบตเตอเลี่ยน100นะครับ VS ผมพี่เติ้ลนะฮะดูว่าใครจะรอดแล้วก็ให้ที่ให้ตัดเนี่ยเพราะว่าอกหักด้วย
มันมี skill ในการตัดผมเนี่ยมันแบบ
อันนี้พูดเรื่องจริงครับ
คุณแล้วมึงย้ำอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โหแบตเตอเลี่ยน
โอ้ไม่ได้ว่ะ เห็นปะมันแบบไล่สีไงเห็นปะ
โหเบอร์อะไรของมึงในตรงเนี้ย
อันนี้ก็เอาออกไงเห็นปะเนี่ยเหมือนยังกับบันได
เศร้าเนาะพี่เติ้ล
เศร้าเนาะ
เศร้าแบบบรมดูแบบเป็นคนแบบไม่มีกระจิกกระใจจะทำอะไรแล้ว
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับนี่ไงเหมือนบันไดเลย เอาเรื่องว่ะ
กำลังดีเลยพี่ทรงอ่ะ
นี่นะครับเห็นปะมันจะแบบเป็นขั้นๆเบอร์นี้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 เห็นได้ชัดเลยพี่เติ้ลวางใจได้เลยอุ้ยอกหักเดี๋ยวก็หายผู้หญิงมีอีกมากมาย แบตหมดแล้ววะ เสร็จละ
หล่อเลยใช่ไหม
หล่อแล้ว
โอเคครับก็แบตเตอเลี่ยน
เนี่ยเห็นไหม
100 vs ทรงผมพี่เติ้ลนะครับ
เฮ้ยหล่อเลยเดี๋ยวเล่นเฉดตรงนี้หน่อย
เล่นเฉดด้วย
เล่นเฉด
เอ๊ะปกติเขาจะใช้หวีแต่เราใช้มือแล้วก็
อ่ะฮะ
เล็มเห็นปะ ไม่กินแล้ววะ
เสร็จแล้วไม่มีกระจกให้ดูด้วยนะครับก็เชื่อมั่นในตัวพี่ต้นว่ามันจะเท่ครับก็เป็นไงครับการ VS
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไม่เสร็จนะฮะ
อ่ะเมื่อกี้เป็นแบตเตอเลี่ยนนะครับแล้วเราก็แบบเคยเห็นช่างว่าที่เขาจับอย่างนี้แล้วเขาก็แบบเนี้ย
อ๋อซอย
ซอยอย่างนี้เลยเนี่ย
ซอยบางอุ้ยโห
เฮ้ยเป็นมิติเนี่ยเห็นปะ
เดี๋ยวนะไอ้นี่กรรไกรตัดเนื้อไม่ใช่เหรอ
อ่ะ เฮ้ยใช้ได้ระดับมือโปรอะไรก็ใช้ได้หมด
นี่ครับกรรไกรตัดเนื้อที่บ้านนะครับเรามีเนื้อหมูกระทะเนี่ยเอาใช้ตัดนะครับหล่อหัวกูซะแล้วนะฮะ
มา
เป็น texture ไงแต่ช่างปุ๊บเขาจะจับแบนขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็แบบ ไม่เห็นไม่เคยเห็นหรอแบบเนี่ยดูดีดูดีมีเสน่ห์เฮ้ยเวลาจับปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ แอบ เดี๋ยวยัง
ยังอ่ะ
ตรงนี้มันไม่เท่ากันก็
โอ้โหไม่จับเอ้ย
อุ้ยอะไรวะอะไรวะ อะไรอะไรแควกๆวะตรงเนี้ย
อยากก็กิบผมหน้า
เลย
อ่ะ เฮ้ยกรรไกรอันเดียวไม่เคยพี่จำได้ไหมที่พี่นุคุงตัดให้พี่อ่ะกรรไกรอันเดียวก็สามารถตัดผมได้เลยนะ
เสร็จยังอันนี้เสร็จยัง
ยัง
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้ปุ๊บไล่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ ตอนเรียนเคยตัดเหมือนผมให้เพื่อนเนี่ยเอาอย่างนี้เอ้ยไม่เท่ากันเนี่ยอย่างนี้ปุ๊บโอเคหล่อละ
อ่ะ
ใช้ได้
ไงครับรู้สึกสบายหัวขึ้นมาทันทีฮะ
เอ้ยตรงนี้ไม่ได้
อะไรวะ เหมือนมึงตัดผ้าเฉียงอะ
เอ้ยผมพี่เส้นหนานี่ไงนี่คือมันไล่เฉดแล้วไงเนี่ยปุ๊บ
ไล่เฉดด้วย
เฮ้โอเคหล่อเสร็จ
โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับพี่ต้นตัดให้ก็แบตเตอเลี่ยนราคา100 บาท vs หัวพี่เติ้ลนะครับแล้วมีแถมด้วยกรรไกรตัดเนื้อนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพี่เติ้ลกำลังเสียใจอยู่นะครับตอนนี้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะหล่อแล้วแหละแล้วไปติดตามกันชมกันคลิปหน้าคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับหล่อจริงมั้ว
โคตรเท่อะ